ดีพีสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสาวก Android ทุกท่าน หรือท่านใดที่กำลังมองหา Android ดีๆ สักเครื่องนะคะ เอาไปติดนะคะในรถของท่าน ไม่ว่าจะเป็นสเปคการใช้งานนะคะอ่ะแม่ค้าก็เอารุ่นนี้น้องใหม่ล่าสุดงานจาก Kevlar นะคะมานำเสนออีกหนึ่งรุ่นนะคะ เจ้านี้คือจอกระจก ไอ พี เอส ขนาด เก้า นิ้วนะคะ สเปคของเขานะคะ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ ซี พี ยู เป็น แปด core Android เวอร์ชัน เก้าจุดหนึ่ง นะคะ พูดปากเปล่าก็นะคะ ไม่ดีมีเอกสารยืนยันสักนิดนึง อ่ะ ซี พี ยู Z Test คร่าวๆเลยนะคะ นี่นะคะ ซี พี ยู เป็น แปด core นะคะ เจ้าตัวนี้มาด้วย แรม สี่ นะคะ รอม หกสิบสี่ Android เวอร์ชัน เก้าจุดหนึ่ง นะคะ test ให้ดูกันแบบนี้แล้ว เรามาดูกันว่าเจ้าตัวนี้ใช้งานอะไรได้บ้างนะคะอ่ะแอปเหมือนเดิมค่ะ แอปจากทางร้าน ดี พี ไม่ว่ารุ่นไหนนะคะ ใช้ไม่แตกต่างกันมาก ยกเว้นรุ่นที่ top ๆหน่อยความละเอียดจอสูงหน่อยก็จะได้แอปแบบพรีเมียมไปใช้นะคะสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะ สามารถดูหนังฟังเพลงนะคะ หรือนะคะใช้เกี่ยวกับอุปกรณ์เสริมอย่างกล้องถอย key control พวงมาลัย กล้องบันทึกหน้ารถยนต์แบบนี้นะคะ หลายท่านไม่เคยใช้ Android เลย จะงงว่ามันคืออะไร มันคือเครื่องเล่นนะคะ มันคือเครื่องเล่นในรถที่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ เห็นไหมคะ Wi-Fi มาจากไหนนะคะ มาจาก Wi-Fi บ้าน Wi-Fi Hotspot มือถือเรานะคะ Wi-Fi แบบที่เป็น Air Card อะค่ะ เสียบในรถแล้วก็ปล่อยออกมานะคะ อะไรก็ช่างที่ปล่อย Wi-Fi ได้ แม้กระทั่งกล้องบันทึกหน้ารถยนต์ที่เป็น Wi-Fi Direct แบบนั้นนะคะ เราก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ามาดูกันนะคะ ความละเอียดหน้าจอ หนึ่งศูนย์สองสี่คูณหกร้อย พี นะคะ เจ้าตัวนี้ก็ได้ภาพแบบ เอช ดี แหละ เป็นจอกระจก ไอ พี เอส เพราะฉะนั้นมองในมุม สี่สิบห้า องศาสีและภาพไม่เพี้ยนนะคะ ให้ความคมชัดของจอภาพได้ดีเลยนะคะอ่าทีนี้แอปในตัวนี้ที่สามารถใช้ได้นะคะ เราก็จะมีแอปดูหนังนะคะ เพื่อเพื่อเพื่อเพิ่มความเพลิดเพลินในการใช้งานนะคะ ตอบโจทย์เรานะคะ ขับรถยาวนานนะคะ เราก็จะมีแอปดูหนังให้นะคะ บางเรื่องไม่ได้เปิดให้ดู เพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะ ตัดต่อมันก็ค่อนข้างลำบากนะคะ เห็นไหมคะ สามารถดูหนังได้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เลยทีเดียวนะคะ ภาพและเสียงอ่าเรามีไว้หนึ่งเครื่องเหมือนเรามีโรงภาพยนตร์ติดรถยนต์หนึ่งหนึ่งจอกันไปเลยนะคะ ดูหนังฟังเพลงดูบอลได้หมดเลยนะคะอ่าภาพและเสียงจัดเต็มแบบนี้นะคะ อ่ะพอนะคะ เราไม่ได้มีแค่แอปเดียวนะคะ มีให้หลากหลายแอปเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะดูเป็นทีวีนะ ไม่ได้ดูหนังอย่างเดียวนะคะสามห้าเจ็ดเก้าอ่าท่านจะดูทีวีแบบดิจิตอลแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องง้อสัญญาณ ของเสาดิจิตอลนะคะเราก็ใช้ไวไฟเลย
กลับมารับชมช่วงข่าวภาคเที่ยงกันต่อนะคะสำหรับกรณีชาวญี่ปุ่นสองคนติดเชื้อ
ชัดไหมคะ อ่าพอแล้วใครที่ดูข่าวภาคเที่ยงตอนนี้อยู่ก็จะได้ดูเหมือนกับแม่ค้านะคะ เห็นไหมคะ สไลด์มาด้านข้างนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีหนังต่างๆ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะอ่า ให้ดูเป็นน้ำจิ้มนะคะอ่ะสำหรับ YouTube นะคะ ใน ลูกค้าของแม่ค้าแม่ค้าก็จะมี YouTube ให้สองตัวนะคะ YouTube ปกติที่อยู่ในเครื่องเป็นรอมของเขานะคะ มีโฆษณาไม่สามารถ ปิดปิดหน้าจอได้เสียงเพลงจะหายนะคะแม่ค้าก็มีตัว YouTube Vanced ใช้ให้นะคะ YouTube ที่ไม่มีโฆษณาและเล่นพื้นหลังได้นะคะ เสียงก็ได้เลยนะคะ เจ้าตัวนี้ Built-in ดี เอส พี มาด้วยนะคะ ไปเล่นพื้นหลังนะคะ ไปดูระบบเสียงกันนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ Built-in ดี เอส พี มาด้วยเห็นไหมคะ กี่ช่องความถี่ โอ้โห เยอะมาก นับไม่ถูก นับซิสามสิบหก ช่องความถี่อ่าสามสิบหก ช่องความถี่นะคะ นะ สามสิบหก ความถี่แบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะปรับเห็นไหมคะ
งานจากบ้านไกลลิบ เหงื่อไหลใจลอย เมื่อยบ่น้อยอ้อ ขีด
เห็นไหมคะ มีหลากหลายโทนเสียงที่จะสามารถปรับได้เลยนะคะ ระบบนี้เราเรียกว่า ดี เอส พี นั่นเองค่ะ
น้ำตานอง น้องบิดกันเร่งดังก้อง
อ่า นะคะ พอ <laughs> ให้ฟังก่อนนะคะ ทีนี้นะคะ เจ้าตัวนี้มีระบบนำทาง จี พี เอส นำทางนั่นเองนะคะ ที่ร้านก็มีให้สองตัวด้วยกันนะคะ ก็จะมี Google Map นะคะ เป็นแบบออนไลน์นะคะ รถติดรถอะไรเราก็จะรู้แหละเหมือนในมือถือเราเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นออนไลน์นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมีแบบออฟไลน์ให้ที่สามารถตรวจจับกล้องจับความเร็วได้นะคะ ก็คือเจ้า Sygic นั่นเอง Sygic นะคะ ในเอ่อ จี พี เอส นำทางตัวนี้นะคะ ที่ร้าน ดี พี ก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีตัวไหนมาใหม่ที่แม่ค้า test แล้วมันมันโอเคใช้งานง่ายก็จะเอามาปล่อยกันนะคะสำหรับแรมสี่ก็ลงได้อัปเดตได้เรื่อยๆนะคะ อ่า จี พี เอส ก็ไปแล้วดูหนังฟังเพลงก็ไปแล้วดูบอลดูกีฬาก็ไปแล้วนะคะ อ่ะทีนี้เจ้าตัวนี้ความพิเศษนะคะ ตัวนี้ถูกเขียนโปรแกรมถูกฝังโปรแกรม Camera สามร้อยหกสิบ มาด้วยอ่าท่านใดที่ใช้ Pajero ไททันปี สองพันยี่สิบ อยู่จะเข้าใจดีนะคะ ที่มี สามร้อยหกสิบ นะคะ เวลาท่านสตาร์ทรถปุ๊บ กล้อง สามร้อยหกสิบ โชว์ก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก เจ้าจอตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราจะต้องกด Home หรือกดที่พวงมาลัยเหมือนกับคนที่ใช้ สามร้อยหกสิบ จริงๆนะคะ จำลองเหตุการณ์เหมือนกันเลย ไม่ได้แค่จำลองนะคะ แต่ก็สามารถใช้งานได้จริงสำหรับท่านที่มี Camera สามร้อยหกสิบ นะคะ หรือท่านที่ต้องการใส่เพิ่ม อ่า ตรงนี้ก็สอบถามได้เพิ่มเติมนะคะ มาดูความเร็วกันหน่อยนะคะ จากการใช้งานของ Facebook เจ้าตัวนี้เราจะพูดง่ายๆว่าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแรมสี่ตัวเริ่มต้นของทางร้านนะคะ ของทางร้านของแม่ค้าแหละนะคะ แม่ค้าก็เข้าให้ดูนะคะ Facebook นะคะ ก็มีความลื่นไหลพอสมควรนะคะ ใช้งานได้ ระดับหนึ่งเลย แต่เจ้าตัวนี้จะมีข้อเสียในเรื่องของคำสั่งเสียงนะคะ เจ้าตัวนี้ไม่สามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะคะ ไม่สามารถลงได้เนื่องจากพื้นฐานของโปรแกรม ไม่มีตัว Google แอล แอล ซี มาให้นะคะ ถึงแม้เราจะไปโหลดเพิ่มเติมแต่นะคะ ตัวเครื่องจะไม่ยอมเปิดทิปหน้าจอให้นะคะ แม่ค้าก็เลยฟันธงเลยว่าใช้ไม่ได้แล้วกัน อ่ะ มาถึงตัวโปรแกรมจิมานะคะ หลายท่านถามจังเลยนะคะ ซื้อ Android แล้วแต่อยากลิงก์มือถือขึ้นนะคะ ด้วยเหตุผลส่วนตัวหลายๆประการนะคะ เราก็อ่ะมาลองดูซิว่านะคะ เราจะเชื่อมได้หรือไม่นะคะ อ่ะ เรียบร้อย Screencast มี Miracast Mirror Link อะไรอย่างเงี้ย Play to อะไรพวกเนี้ยก็แนวแนวเดียวกันใกล้ๆกันนั่นเองนะคะ ก็ถือว่า ใช้ได้นะคะ สี สีของภาพก็สวยนะคะ สีสวย ลื่น พอสมควรนะคะ ได้อยู่นะคะ อันนี้คือการลิงก์ไว้วันหลังมีเวลาจะมาลิงก์ Android ให้ดูกันนะคะ สำหรับอุปกรณ์เสริม กล้องบันทึกหน้ารถยนต์ ชัดไหมคะ เห็นไหมคะ นะคะ จอก็ คมกริบเลยนะคะ ทีนี้เจ้าตัวนี้สามารถเล่นซ้อนหน้าจอได้นะคะ แบ่งครึ่งหน้าจอเล่นได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ ใช้รุ่นนี้อยู่นะคะ นะทำตามแม่ค้าได้เลยนะคะ ท่านจะใช้ Google Map กับ Sygic แบบนี้ร่วมกันก็ได้นะคะ เพราะเขาคือ แรมสี่ แรมสี่ รอมหกสิบสี่ ซี พี ยู เป็น แปด คอร์นะคะ เห็นไหมคะ ความไวก็ใช้ได้เลยแหละ หรือเราจะใช้ในการเปิดเพลงไปด้วย ยังเปิด YouTube ก็ได้เช่นเดียวกัน
อนกับน้องขยี้หัวใจ
เล่นแบบนี้ก็ได้นะคะ เปลี่ยนเป็นหน้าจอเดียวก็ได้ นะคะรองรับกล้องถอยนะคะ มีปลั๊กกล้องถอยมาให้ เอ วี เอา สอง ช่องนะคะ ก็มี ยู เอส บี ให้แบบนี้ สอง สล็อต ยู เอส บี นะคะ สอง สล็อต ยู เอส บี จะเสียบเมาส์ไวเลสก็ได้นะคะ จะเสียบ ยู เอส บี หรือจะเสียบเป็นกล้องบันทึกหน้ารถยนต์แบบแม่ค้าแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เสียบแบบนี้ก็ได้นะคะ มีเสา Wi-Fi ให้เสา จี พี เอส ให้มีให้ครบเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีช่อง ออกนะคะ มีช่อง ซับวูเฟอร์นะคะ วิดีโอ in ให้นะคะ สามารถปิดจอในระหว่างการใช้งานนะต้องไปเปิดเพลงก่อน เปิดเปิดเพลงก่อน เปิดเพลง ชึบ อ่า เห็นไหมคะ นี่ ใช้งานแบบนี้ได้นะคะสำหรับเจ้ารุ่นนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ยนะคะ ราคาอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ จออย่างเดียวนะคะ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ส่วนนะคะ พี่ๆท่านใดที่ดูคลิปนี้นะคะ ดูวันที่กันด้วยนะนะคะ บางทีราคาอาจจะลดลงในขณะที่เวลาที่ลูกค้าจะซื้อ เพราะฉะนั้นนะคะ ติดตามโปรโมชั่นนะคะ ติดตามราคาได้ที่ Facebook นะคะ เพจ ดี พี ประดับยนต์ พิมพ์ภาษาไทยเลยแม่ค้าขึ้นลิงก์ให้ด้านล่างนี้นะคะ ท่านใดที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะ วันหลังจะเอารุ่นใหม่ๆมาเทียบให้ดูกันนะคะว่าอ่ะแรมสี่ในงบประหยัดเนี่ยมันเล่นอะไรได้บ้าง ทำอะไรได้บ้าง แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวจะมาจับเทียบกันให้ดูและจับมารีวิวแบบนี้นะคะ เลือกที่สเปคนะคะ ตรงตามใจเราตรงตามการใช้งานนะคะ แค่นั้นมันก็จะดีที่สุดแล้ว Android ยี่ห้อไหนก็ดีทั้งนั้นค่ะลูกค้า เพียงแค่ใช้แอปให้เหมาะสมกับของเขานะคะ ใช้งานให้เหมาะสมนะคะ ถูกใจเราดีหมดค่ะนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ